กลาง
อ๋อมันเป็นสลักเลยบ่ นึกว่าเป็นน็อต <coughs> เปลี่ยนฟันใหม่ครับ
เฮ้ยอะ
<laughs> จานกอบ <laughs> อ่ะอันดับแรกก็ สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook แล้วก็ชาว YouTube ครับผม นี่ครับ เปลี่ยนฟันพี่น้อง
จับเลย
เอ้ยดีๆนะเว้ย
ระดับนี้เราแม่นยำ
<laughs> มือสั่นเลยเต้ย คอนตอนใหญ่กว่านี้เนาะ
นั่นแหละ
เอาด้านนี้ตีไม่ได้หรอ
เนี่ยอะไรเนี่ยเราทักบอก
เรียบร้อย
เอ้ยเอาละ
เฮ้ยรู้จับเจ็บมือหมด
จับเลยจับตัวเราไม่โดนหรอก ก็ดับฝีมือตีเนาะ
บิกกี้พลาดไปแล้ว
เอานี่เลย
เออนั่นแหละ
จับตรงๆนะ
เขียวครับ
ตรง
ปู่ทันตา <laughs> เอ้ย
ตรงนะ ตรงตรงตรงเนี่ย
ลื่น
อ๋อเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันดอมแดงน้ำหนักยังอ่ะ
ไม่หนักเลย
นี่ใส่เนื้อบอก ปับเลยปับปับ
งวนเหรอ
จับตรงๆต่อตามตรงๆเออ
ลงหู มันหูเลยจัน เหมือนเขาระฆัง
ไอ้คนบอลยาวๆเนาะ
ไม่ลูกใหญ่กว่าเนี้ย
เอาแล้วออกแล้ว
เลยชุดนี้ ลึงลึงลึง
เอาไป
มีแหวน
มีอะไรต่อไหมจัน
ใช่ไหมยังใช่ได้ไหมอันเก่า
นี่ก็
ได้อยู่เนาะ <coughs>
ด้านไหน
ได้นั่นแหละเอาข้างนอกอะไรนั่นแหละ
แล้วข้างในเราตีไงวะ
ต้องหาอะไรต่อ
ต่อ
เดี๋ยวนู้นด้านนี้ตะวันเด้อ
จับตรง
มีเด็กบ้องอ้อยจาก เส้นหนึ่งแล้ว
ตรง ลงเลย นี่
พลาดมามีการปูดทันตาบอกเลย
เอายังนี่
<laughs>
เอายัง เลยนะเอาเลยนะ
ไอคนต่อก็มั่นใจไอคนจับนี่ลังเลลังเลอะ
มันลื่นไง
<laughs> เอาผ้าไหม
เหล็ก
ต่อ
ฮะ
เอาผ้ามาจับอ่ะ
ออกแล้วนี่ ใช่ไงวะ
มาแล้วมาแล้ว ผิดทางเปล่าเต้ย ผิดทางเออ
เอาไหม จริงไหมมีเลย
นั่นแหละ
ไปไหมเนี่ยติดเลย
ไป
ไหว
มันปวดมัน
วัยรุ่นเองปล่อยเลยนั่นนะถ้ามันเข้าไปรูแล้วอ่ะ ปล่อยเลย
ติดเลย
ไม่เหล็กนี้มันลื่นไง
เนี่ยดูข้างในนะก็ เหล็กด้วย
เออ
มันก็เด้ง
ตีไม่โดนอ่ะ <laughs> ฮะ
ไม่โดนจับ
บิกกี้มันขยับไม่ได้
ไม่
ตัวตอกอยู่ไหน
ได้ไหม ได้เล็ก
ไม่เอาเหล็กมันนี่แหละตอกไปอ่ะ
นู่นล้างอีก เอาใจไปดูหน่อย
แต่เล็กมันโตมันก็แน่นดีแหละเนาะ
ไม่
เข้ามากี่
<laughs>
ไม่เล็กเล็กไอ้นั่นน่ะ
มันก็เข้าไปล็อกหลุดกรุ๊ป
เออ
เออนั่นแหละเอาไหม เนี่ยมันต้องเอาเหล็กแบบเนี้ย
เด็กบ้องอ้อย
มันไม่ปล่อย
เออ
มาทานน่ะ
ดีไงอ่ะ เพื่อน
เออทางไปเนี่ยเดี๋ยวพลาด ไปแล้วไปแล้ว
เซ็กใส่มือผมรอบหนึ่งเลย
ใส่แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่เคลื่อนเลย
เลิกลานไหมเจ้า
มือ
ต้องระวังมือด้วย
ค้อนปอนไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
โซ่จะหลุดเทนอันนี้หรอ
ไปไหม
ใหญ่โคตรใหญ่
ไปไหมจ่าก๊อฟ
มันจะไม่ไป
ผมเนี่ยตอนนี้ก็
โอ้โหต้องให้ถึงฝีมือจานก๊อฟโอ้โห เฮ้ย
โอ้ย
ตีกลับขึ้นมาก่อน เดี๋ยวนี่ใส่
มันที่ออกบัด
เอาตีทั้งพุ่น
มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้อาจารย์ก๊อฟ
ตีฟันนู้นน่ะ
เคลื่อนยุ
แทงมาจากทางพุ่นก็ได้ตัว
ดึงนี่ออกได้เลยเนี่ย สลักมันดึง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลักอยู่แต่อันนี้มันออกไม่ได้
มาเออ
มันโยกอยู่
เฮ้ยมันมีไอ้ตัวนั่นนี่หว่า
เอาเลย เออนั่นแหละ
เดี๋ยวก็ติดอันนี้เลย
ตัวล็อก
แต่ก็มันแยกเข้ารูได้ดินี่
เออต่อถ้อยกันไปอีก
อย่างนี้นะ
เออ
เออนั่นแก้ว
เออ
งานนี้แหละ
เนี่ยเห็นบ่แค่นี้แหละใช้เครื่องมือมีคุณภาพหน่อยสิ
แต่ก็จะเรียบร้อยไอ้ ตัวต่อบล็อกอ่ะเปลี่ยนหมดเลย
ผมไม่รู้เด้อผมไม่เกี่ยว
เอ็กแหละนำหน้าเองเนี่ย ต้องโทษเอ็ก
โทษผมอีกแล้ว กำเลยเหรอ ฟันคุดฟันคุด
เนี่ยได้ประมาณนี้ได้คือ
อืม
ตรงกลางใส่ตรงกลางครับแต่ถ้าเป็นไอ้นั่นอ่ะเนี่ยถ้าเป็น
เอาตอนออกมีดินยัดเนาะ
เฮ้ยพอมันตะเลิด
การใช้งานได้เนาะ
ตอกมาจากฝั่งโน้นนี่
เพราะว่าเจ้าของมายกตัวอย่างไอ้เจ้านั้นทำอย่างนี้ไอ้เจ้านี้ทำอย่างนั้น ปุ๊บมันจะเป็นเหมือนเราต้องคิดมาก
อีกอีก อีก เอา ใส่แค่นี้ก็พอมั้งนี่
เฮ้ย
ใส่วิน
ได้
ใส่แค่3 บาทพอ
ฮะ
เดี๋ยวพ่อ
นั่นแหละ ไม่เป็นไร
เฮ้ยนั่นทำไมไม่เข้าวะ
มันน่าจะรอมาแบบอันนี้หรือเปล่าฟิต
นี่
เฮ้ยคนละอย่างบอกว่า
ดินมันเต็มเลยเนี่ยดินมันนูนออกมา
มันก็ต้องกินกันแน่แหละ นิดหน่อยมันกัดเขาแน่เลย ใหม่ๆก็อย่างนี้แหละน้อง
ต้องข่มขืน โอ้แซกสอบข่มขืนตัวนี้
เราได้นะเราได้นะไป ตีผิดโดนมือเนี่ย
เอาฟันตอกเลยแซก
ฟันมันหนกหู
<laughs>
ฟันเฉาะแบบนั้นเรียกฟันเฉาะ
ตุรกี
เหล็กตุรกี
ไม่หลวมแต่ของแท้
มาตรฐาน
เดี๋ยวดินมันเข้ามันก็นั่นแหละ
มันจะมันก็แน่น
แต่ปลอกอย่าหายแล้วเนี่ยปลอกเร่ง
ถนัดด้วยถนัดซ้าย เอาตีมาทางนี้
ไม่ถนัด
เบาเบาเบาติดไปเบา
นี่ที่นี่
อีกอีก พอพอ
อ่ะสุดท้าย สวยเลย
สุดท้ายและท้ายสุดเหมือนกันไหม โอ้ทำไมได้วัยรุ่นนี่ใส่ฟันไม่เสร็จนะเนี่ย
เนี่ยได้ไหม
เสร็จแล้วครับ เปลี่ยนฟันใหม่ ไปโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ <laughs> บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
อันนี้เก็บคืน